สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านไปทำบุญกราบไหว้ขอพรพระประจำวันเกิด ว่าวันเกิดแต่ละท่านสมควรที่ไปกราบไหว้ที่ใด ตามรายการดังต่อไปนี้ วันอาทิตย์ ปางถวายเนตร วัดที่ควรไปกราบไหว้บูชาคือวัดพระธาตุพนม วันจันทร์ ปางห้ามญาติหรือปางห้ามสมุทร วัดที่ควรไปกราบไหว้บูชา วัดพระธาตุเรณูนคร พระวันอังคาร ปางไสยาสน์ วัดที่ควรไปกราบไหว้บูชา พระธาตุศรีคูณ วันพุธกลางวัน ปางอุ้มบาตร วัดที่ควรไปกราบไหว้บูชา พระธาตุมหาชัย วันพุธกลางคืน วันพฤหัสบดี ปางสมาธิ วัดที่ควรไปกราบไหว้บูชา พระธาตุประสิทธิ์ วันศุกร์ ปางรำพึง วัดที่ควรไปกราบไหว้บูชา พระธาตุท่าอุเทน วันเสาร์ ปางนาคปรก วัดที่ควรไปกราบไหว้บูชา พระธาตุนคร พระธาตุที่กล่าวมานี้จะอยู่ในจังหวัดนครพนมทั้งสิ้น เชิญรับชมรายละเอียดได้ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ ไหว้พระคนเกิดวันอาทิตย์ ปางถวายเนตร วัดพระธาตุพนม ตั้งอยู่ที่บ้านธาตุพนม ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เป็นวัดอารามหลวงชั้นเอก พระธาตุตามปีเกิดของคนเกิดปีวอก และเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้เกิดวันอาทิตย์ ตามตำนานกล่าวว่าผู้สร้างคือพระมหากัสสปะ พระอรหันต์ 500 องค์ และท้าวพญาเมืองต่างๆ ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุ กระดูกส่วนหน้าอก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชื่อกันว่าผู้ที่ได้ไปนมัสการจะได้รับอานิสงส์มีบุญบารมีและผู้คนให้ความเคารพนับถือ พระธาตุพนมไม่เพียงแต่เป็นพระธาตุคู่เมืองของชาวนครพนม แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอีสาน รวมไปถึงพี่น้องชาวลาวด้วย พระธาตุประจำวันเกิดวันจันทร์ได้แก่พระปางห้ามญาติ หรือปางห้ามสมุทรพระธาตุเรณูนคร เป็นพระธาตุประจำวันของผู้เกิดวันจันทร์ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นที่ตั้งของเรณูนคร แต่ต่อมาพระอุปัชฌาย์อินเจ้าอาวาสได้มีวัตถุประสงค์ให้สร้างเป็นธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวเรณูนคร พอสร้างเสร็จได้ถูกฟ้าผ่าพังทลายลง ทั้งสงฆ์และฆราวาสพร้อมใจกันสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วเสร็จก็ทำการฉลองสมโภชในปี พ.ศ. 2463 วัดพระธาตุเรณู ตำบลเรณู อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม โดยภายในพระธาตุเป็นโพรงบรรจุพระไตรปิฎก พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน สิ่งของมีค่าและเครื่องกกุธภัณฑ์ของพระยาและเจ้าเมือง เชื่อว่าผู้ที่ได้มานมัสการจะได้รับอานิสงส์ให้มีวรรณงดงามผุดผ่องดังแสงจันทร์ และมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากับชีวิต พระธาตุประจำวันเกิดวันอังคารได้แก่ปางโปรดอสุรินทราหู หรือปางไสยาสน์พระธาตุศรีคุณ เป็นพระธาตุประจำวันของผู้เกิดวันอังคาร ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอธาตุพนม ตามทางหลวงสาย 212 ประมาณ 7 กิโลเมตร สำหรับพระธาตุศรีคุณเป็นปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอนาแก ภายในบรรจุพระอรหันตสารีริกธาตุของพระโมคคัลลานะ และพระสารีบุตร พระอัครสาวกซ้ายขวาของพระพุทธเจ้า และพระสังกัจจาย เชื่อกันว่าผู้ที่ได้มานมัสการพระธาตุแห่งนี้จะมีโชคลาภและสติปัญญา และจะได้รับอานิสงส์ให้มีศักดิ์ศรีทวีคูณ เรียกได้ว่าเพราะเป็นอานิสงส์จากพระอังคาร เลยกลายมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ พระธาตุประจำวันเกิดวันพุธกลางวัน ได้แก่ปางอุ้มบาทพระธาตุมหาชัย บ้านมหาชัย ตำบลมหาชัย อำเภอปราปาก จังหวัดนครพนม เป็นพระธาตุประจำวันของผู้เกิดวันพุธกลางวัน ประดิษฐานณวัดพระธาตุมหาชัย เดิมชื่อวัดโคตรราม ตำบลมหาชัย ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2495 โดยภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัญญโกณฑัญญะ พระภิกษุสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา รวมทั้งพระสารีริกธาตุของพระสารีบุตร และพระอนุรุทธเถระ นอกจากพระประธานคือพระพุทธชัยสิทธิ์แล้วยังมีพระพุทธรูปปางห้ามญาติสลักจากไม้ต้นสะเดาหวานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ เชื่อกันว่าผู้ที่มานมัสการพระธาตุมหาชัยจะประสบแต่ชัยชนะในชีวิต มีศิลปะในการพูด รอบคอบในการเจรจา มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ค้าขายคล่อง พูดจามีคนเชื่อถือและการกราบไหว้ยังช่วยเสริมบารมีให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า พระธาตุประจำวันเกิดวันพฤหัสบดีได้แก่ปางสมาธิ หรือปางตรัสรู้พระธาตุประสิทธิ์ ตำบลนาว่า อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม เป็นพระธาตุประจำวันของผู้เกิดวันพฤหัสบดี ประดิษฐานอยู่ที่วัดธาตุประสิทธิ์ เดิมเป็นเจดีย์โบราณ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างเมื่อใดจนกระทั่งพุทธศักราช 2376 ได้มีการบูรณะครั้งใหญ่ โดยจำลองรูปทรงมาจากองค์พระธาตุพนม ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ ดินจากสังเวชนียสถาน 4 แห่ง และพระพุทธรูปเก่าแก่จำนวนมาก เชื่อกันว่าผู้ที่ได้ไปนมัสการพระธาตุแห่งนี้จะได้รับอานิสงส์ส่งผลให้สัมฤทธิ์ผลในการปฏิบัติงาน เป็นผู้ชื่นชอบในการศึกษาเล่าเรียนชอบธรรมะ เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนชอบความเข้มงวด มีจิตใจเอื้ออาทรต่อคนรอบด้าน รักสงบ ชอบความมั่นคงและถูกต้อง พระธาตุประจำวันเกิด วันศุกร์ได้แก่ปางรำพึง พระธาตุท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เป็นพระธาตุประจำวันของผู้เกิดวันศุกร์ ประดิษฐานอยู่บ้านท่าอุเทน ถนนศรีเมือง สร้างขึ้นโดยหลวงปู่ศรีทัต ญาณสัมปันโน เมื่อพุทธศักราช 2454 สร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2459 ถือเป็นหนึ่งในหลายพระธาตุที่ภายนอกจำลองแบบมาจากพระธาตุพนม แต่มีขนาดเล็กและสูงกว่าพระธาตุพนม ส่วนฐานขององค์พระธาตุได้ขุดหลุมแล้วใส่หินแก้วนางเรียง หรือหินแก้วนางฝาน หรือหินเขี้ยวหนุมาน ภายในบรรจุพระพุทธสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากเมืองย่างกุ้ง เมียนมารวมทั้งพระพุทธรูปและของมีค่าต่างๆ ที่ผู้มีจิตศรัทธาถวายไว้ เชื่อกันว่าผู้ที่มานมัสการพระธาตุแห่งนี้จะได้รับอานิสงส์ให้ชีวิตมีความรุ่งโรจน์ดุจดังพระอาทิตย์ขึ้น เป็นผู้มองโลกในแง่ดี แต่จะหลงใหลในสิ่งต่างๆได้ง่าย ดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์ควรหาสหายคู่ใจที่จะคอยให้คำแนะนำสักคน พระธาตุประจำวันเกิด วันเสาร์ได้แก่ปางนาคปรก พระธาตุนครอยู่ที่ถนนสุนทรวิจิตร อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม บริเวณริมฝั่งโขง เป็นพระธาตุของผู้เกิดวันเสาร์ ประดิษฐานที่วัดมหาธาตุ ถนนสุนทรวิจิตร อำเภอเมือง บริเวณริมฝั่งโขง ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอรหันตสารีริกธาตุ พร้อมกับองค์พระพุทธรูปทองคำ และของมีค่าต่างๆ ที่ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้ถวาย เชื่อกันว่าผู้ที่ไปนมัสการพระธาตุแห่งนี้จะได้รับอานิสงส์ในการเสริมบุญบารมี และมีอำนาจวาสนาเป็นเจ้าคนนายคนให้ดำรงชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท จงทำแต่ความดีเพื่อสะสมเป็นพลังบุญให้กับตัวเองในภายภาคหน้า ชีวิตจะได้สมบูรณ์แบบ